กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวออกมาก็หลิวแล้วพอแล้วเรียกมาเลยทีเดียวมาเลยทีเดียวใส่กันมาที่นี่จะมาตาต่อตาหัวต่อหัวท้าต่อท้าผายต่อผายเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานแน่นอนคุณพี่น้องชาวบ้านวงมูลเพชรวารินเพชรวารินพี่น้องชาวบ้านวงมูลวันนี้จะมี0แต้มหรือว่า3แต้มหรือว่า6แต้มหรือไม่เจอใครไม่เจอแล้วมาเจอกับเยาวชนวายเยาวชนนี่หว่าเยาวชนนมกล่องนะจะบอกให้เอาเลยเว้ยเริ่มจะสับกันมาเป็นระลอกระลอกไม่มีใครยอมใครคู่กีสูสีเพชรวารินเพชรวารินกับเยาวชนนมกล่องเริ่มจะเปิดผายหงายมือจ้วงยาวสาวลึกเปิดศึกว่าใจใส่เต็มที่หมดมีกี่กันมาจะนี่จะมาตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มหักหัวเริ่มสายท้ายแล้วสไลด์โค้งหลุดออกมาแล้ว
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อไปใครจะเป็นหมูใครเป็นจ่าจับตาดูดีๆกันแล้วกันคู่นี้ไม่ธรรมดาแล้วต่างคนต่างไปต่างคนต่างปนต่างคนต่างมีว่ากันมาแล้วครับท่านผู้ชม
ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมเป็นเที่ยวที่13เอาแล้วเริ่มขยับขยี้เริ่มปีกันมาเพชรวาลินว่ายังไงเพชรวาลินว่ายังไงเอาแล้วเพชรวาลินโอ้ยเยาวชนนมกองเยาวชนนมกองเริ่มแล้วเริ่มเชิบฉีกตัวนี้กันมาเริ่มฉีกตัวนี้มาจะฉีกไปไกลไม่ไกลพี่น้องดูดีๆอาจจะมีเฮก็ได้ใส่กันมาจ้าใส่กันมาจ้าเอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วยมกองนมกองหันมาบอกว่า bye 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 ไปก่อนแล้วเว้
ไอ้อย่าหนีไปไหนนมกล่องเยาวชนนมกล่องจะหนีไปไหนเพชรวารินพยายามเกาะท้ายแล้วตอนนี้พยายามกอดคอหอมแก้มแถมด้วยลาวีไม่ยอมเลิกลาไปไหนไปด้วยเพชรวารินเพชรวารินบีมาแล้วเพชรวารินเปรมบีมาแล้วเยาวยังไงเยาวชนนมกล่องหนี
ย
หนีออกมาหนีออกมาหนีออกมาเยาวชนนมกล่องหนีเพชรวารินบีมาแล้วเพชรวารินบีมาแล้วบีมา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 เพชรวารินบีมาเพชรวารินบีมาและสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
ใช่
ก็ปรบมือตัวเองหน่อยครับ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 12 ระหว่างเพชรวารินร่องน้ำแดงพบกับเยาวชนนมกล่องร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยครับผู้ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือเยาวชนนมกล่องเป็นฝ่ายชนะครับ
เอาเลยครับจากนี้ไปท่านผู้ชม มาดูเที่ยวที่13กันบ้าง ที่13นั้นเป็นหน้าที่เรือในสายเอ นางคำแปลงครับร่องน้ำสีแดงเจอเทพศักดิ์สิทธิ์ครับร่องน้ำสีน้ำเงิน และเชิญเที่ยวต่อไปเลยนะครับขึ้นไปรอที่จุดปล่อยด้วยเป็นเทพนรมิตกับคำปิวล่องลมเชิญครับเชิญทั้งสอง